แจ้งข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมจากทางกระทรวงการคลังวันนี้ออกมาตอบคำถามชัดเจนนะคะสำหรับประเด็นโครงการเราชนะในเฟสที่สี่ที่จะมีการโอนเงินตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปโดยจะมีการแจกเงิน เจ็ดพัน บาทค่ะซึ่งในส่วนของการรับเงินครั้งนี้รับเพิ่มถึงหนึ่งเดือนนะคะซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาตอบข้อเท็จจริงทั้งหมดถึงโครงการเราชนะเฟสสี่มีจริงหรือไม่ผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ข่าวปลอมติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับโครงการเราชนะในเฟสที่สี่ที่หลายคนได้รับข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปและแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนละ เจ็ดพัน บาทล่าสุดกระทรวงการคลังไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะคุณผู้ชมออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่าจริงเท็จแค่ไหนทันทีค่ะตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในประเด็นเรื่องโครงการเราชนะในเฟสที่สี่แจกเงินคนละ เจ็ดพัน บาทและจะเริ่มโอนเงินในวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นทำให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศหลายคนเข้าใจผิดว่าทางรัฐบาลหรือว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการต่ออายุโครงการเราชนะเฟสที่สี่ออกไปอีกนะคะซึ่งล่าสุดค่ะกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ทราบนะคะและก็มีการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเราชนะที่ระบุวันที่สิบว่าจะมีการโอนเงินเป็นต้นไปให้กับพี่น้องประชาชนนั้นล่าสุดทางกลุ่มงานสารสนเทศกระทรวงการคลังค่ะได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าโครงการเราชนะได้จบโครงการไปแล้วปิดโครงการไปแล้วสิ้นสุดโครงการไปแล้วและไม่มีการต่ออายุหรือว่าดำเนินการอย่างไรในโครงการเราชนะค่ะคุณผู้ชมโดยพี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อประชาสัมพันธ์ของกระทรวงการคลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก สถานีข่าวกระทรวงการคลังเท่านั้นนะคะดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารดังกล่าวอย่าหลงเชื่อข้อมูลแล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวในส่วนของโลกออนไลน์อย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนหลายคนที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตรงนี้รวมไปถึงคนที่ถือบัตรคนจนผู้สูงอายุพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตอนนี้สับสนเข้าใจผิดกันหมดเลยนะคะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่รัฐบาลจะแจกเงิน เจ็ดพัน บาทซึ่งกระทรวงการคลังออกมาตอบข้อสงสัยชัดเจนทุกประเด็นว่า โครงการเราชนะไม่มีแล้วค่ะ นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้พี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบข้อมูลนี้อย่าหลงเชื่ออย่างเด็ดขาดนะคะ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังผ่านช่องทาง Facebook คือสถานีข่าวกระทรวงการคลังเป็นข่าวจริงจากหน่วยงานราชการค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ